ลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจต้นฉบับตอนที่เจ็ดคาทาตื่นขึ้นมาตกใจเมื่อพบว่าเธออยู่บนกระเช้าลอยฟ้าที่ลอยค้างอยู่เธอพบจดหมายของราหุลเขียนบอกว่าเขาหลอกให้เธอรักและเธอก็โง่ที่มอบหัวใจกับร่างกายให้เขาต่อมาคาทากลับมาที่บ้านเธออูมากับมันยาตาพบว่าคาทาดูเหม่อลอยผิดปกติคาทาร้องไห้ด้วยความเสียใจนึกถึงความทรงจำที่ผ่านมาของเธอกับราหุลคาเบียได้รู้ว่าหญิงสาวที่เขาคืนเงินค่าเค้กให้ชื่อคาทาอุมาเห็นคาทายังคงเหม่อลอยและไม่กินข้าวก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเธอคิดว่าคาทาชอบแบกความสุขเศร้าของคนอื่นไว้คาทามาที่สถานีตำรวจเพื่อเล่าเรื่องที่เธอถูกราหุลหลอกให้ชัพนำฟังบอกมันเป็นเพราะความเชื่อใจของเธอเองชัพนำบอกให้คาทาต่อสู้อย่างกล้าหาญคาทาบอกว่าราหุลทำให้เธอแปดเปื้อนตอนนี้เธอไว้ใจใครไม่ได้เลยเธอกับชัพนำได้รู้ว่าราหุลไม่ได้เป็นนักข่าวและเขาปลอมแปลงชื่อกับตัวตนขึ้นมาชัพนำเรียกมาเฮดมาสอบสวนเกี่ยวกับราหุลแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรคาทากลับมาที่บ้านของเธอและเห็นอุมากับมันยาตากำลังตกแต่งบ้านเพื่อต้อนรับราหุลอุมาสั่งเค้กมาให้ราหุลคาทาก็โยนเค้กออกไปนอกบ้านด้วยความโกรธลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจต้นฉบับตอนที่แปดวันต่อมาชัพนำกับคาทาพบหลักฐานเป็นร่มชูชีพที่ราหุลใช้กระโดดลงมาจากกระเช้าลอยฟ้าฟาติมาตำหนิคาทาที่ไม่ไปทำงานมาเกือบเดือนอุมาวิตกกังวลที่คาทามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปพนักงานเอาเค้กที่คาเบียทำมาให้อุมาคาทาพบกระดาษโน้ตเขียนเกี่ยวกับการแบ่งปันความสุขที่คาเบียแนบมากับเค้กยี่สิบวันต่อมาอุมาเห็นคาทายังคงนิ่งเงียบผิดปกติจึงถามว่าราหุลทำอะไรไม่ดีกับเธอหรือเปล่าคาทาปฏิเสธบอกว่าราหุลไปจากเธอแล้วและวันนี้เธอจะกลับไปทำงานมันยาตราถามคาทาว่ามีอะไรที่เธอบอกอุมาไม่ได้หรือเปล่าคาทาโกหกมันยาตราว่ามีคนขโมยเงินขององค์กรพัฒนาเอกชนที่เธอทำงานอยู่อุมาบอกคาทาอย่างมีความสุขว่าวันนี้จะมีผู้ชายมาพูดคุยเรื่องการแต่งงานกับเธอคาเบียบอกกีโชว่าเขาจะเดินทางไปที่เมืองนานีตาลเพราะรัฐบาลของรัฐอุตรขันธ์จะมอบเงินอุดหนุนให้ผู้ที่เริ่มทำธุรกิจรายใหม่เขาต้องการจะเปิดร้านขายเค้กร้านใหม่ที่นั่นด้วยต่อมาชายหนุ่มที่ชื่อชีติดกับครอบครัวมาพูดคุยกันแต่งงานที่บ้านของคาทาระหว่างนั้นคาทาวิ่งไปอาเจียนที่ห้องเธอใช้ชุดตรวจการตั้งครรภ์ตกใจเมื่อพบว่าผลเป็นบวกลงทัณฑ์รักกับดักหัวใจต้นฉบับตอนที่เก้าครอบครัวของคาทากับครอบครัวของชีติดต่างรู้สึกยินดีที่คาทากับชีติดจะแต่งงานกันอุมากับมันยาตรา มาตามคาทาให้ออกไปพบครอบครัวของจิติตเพราะพวกเขาหาวันแต่งงานได้แล้วคาทาแสดงชุดตรวจการตั้งครรภ์ให้ทั้งสองดูบอกว่าเธอท้องอุมาไม่พอใจบอกครอบครัวของชิติตว่าคาทาขอปฏิเสธการแต่งงานนี้ครอบครัวของชิติตพากันกลับไปด้วยความไม่พอใจ คาเบียเตรียมตัวออกเดินทางไปยังเมืองนานีตาลสาวิตรีอวยพรให้คาเบียพบผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยที่นั่นเมดดี้บอกสาวิตรีว่าชเวตาควรจะมาเป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้คาเบียบอกเมดดี้ว่านิสัยเขากับชเวตาเข้ากันไม่ได้และชเวตาจะต้องไม่มีความสุขอุมาขอเบอร์โทรศัพท์กับที่อยู่ของราหุลจากคาทาเพราะเธอคิดที่จะไปพูดคุยกับครอบครัวของราหุลเพื่อจัดการให้คาทากับราหุลแต่งงานกันคาทาบอกอุมาว่าเธอไม่มีข้อมูลติดต่อเลยชื่อจริงของเขาก็ไม่ใช่ราหุลเขาหลอกให้เธอรักเขาอุมาโทรถามเพื่อนของเธอเกี่ยวกับโรงพยาบาลที่สามารถทำแท้งได้คาทาได้ยินก็ตกใจอุมาบอกมันยาตาว่าเธอจะไม่ยอมให้คาทาได้รับความอับอายและพรุ่งนี้พวกเธอจะพาคาทาไปทำแท้ง